สวัสดีครับทุกท่าน ถึงเวลาไปล่ากบ ได้ไฟส่องกบ แล้วก็อุปกรณ์ในการจับกบนะ นี่ อุปกรณ์ในการจับกบ เมื่อกี้ผมก็เดินรอบสระตัวเองนะท่านนี่ ได้มาประมาณ 6-7 ตัวนะ เดินรอบสระตัวเอง แต่ปัญหาของผมเวลาผมไปก้านกบเนี่ย หมาทุกท่าน หมามันนำหน้าไปก่อนแล้วกบวิ่งหมด แต่ว่ารอบนี้นี่ จะพยายามไล่มัน เฮ้ย ไม่ต้องไปนะหมานะ
นู่น ลูกเจ้าอยู่นู่น
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ถ้าไปนะ โดนนะ ฮะ ไม่ต้องไปนะ เสะ ไม่ต้องไปหมานะ ไปทุกท่าน เมื่อกี้เดินรอบสระได้เจ็ดตัว ไปลุ้นกันว่าจะได้กบหรือเปล่า ตัวใหญ่ๆ ไม่ทันมันพี่น้องเอ้ย มันแล่นไว โอ้ โอ้ ตัวนี้ไวมากเลย <laughs> โอ้ ไม่ทันมันทุกท่าน โอ้ เพียบเลยทางนี้ โอ้โห ดู ป๊าด กบพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายขนาดเลยคุณนะ ดูว่าจะได้หรือเปล่าทุกท่าน ได้แล้วหนึ่งตัว ทุกท่านนี่ ได้แล้วหนึ่งตัว พุ้นอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาจักรยานวางไว้ก่อน มันหลายตัวเหลือเกินตรงนั้น โอ้ เพียบเลย โอ้ ดู ทุกท่าน เบิ่งกบพี่น้องเอ้ย หลายขนาดเลย โอ้โห มันวิ่งเว้ย มันวิ่งเว้ย โอ้ นู่นอีกสี่ห้าตัว เอาตัวใหญ่ก่อน โอ้ ตัวนั้นวิ่งลงน้ำแล้ว มีอีกไหม โอ้ นี่ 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 ทุกท่าน นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ เยอะเลย เสร็จเรียบร้อย <coughs> มันตัวน้อยโพด มันบ่เข้าเว้ย โอ้ ตัวนู้นตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ดีกว่า ทุกท่าน โอ้ โอ้ นู่นอีก โอ้ โอ้ย โอ้ นู่นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ นี่ นี่ทุกท่าน ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ตัวใหญ่ โอ้ วิ่งแล้ว มันวิ่งหนี โอ้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ย ไปแล้วเฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่ไปแล้ว โอ้ ตัวตากบเพียบเลย โอ้ เดินเอาไม่ต้องขี่จักรยานแล้วมั้งนี่ ไม่ต้องขี่แล้วจักรยานนี่ เดินเอา ปาโธ่ ลาย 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 หมาเห่าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ โอ้ ยิ่งเดินยิ่งเจอเฮ้ย ได้บ่ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะไม่ได้ ตัวเล็กเกินหรือเปล่าวะ ตัวมันเล็กเกิน โอ้โห เพียบเลยตรงนู้น ทุกท่าน ปาด สาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ไหนทำเมื่อกี้นี่ นี่ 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 โอ้ย ไม่ทันเลยตัวนี้ ไปก่อน นี่ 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 ตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ย ไม่ทัน โอ้ ตัวนู้นตัวใหญ่ โอ้โห นี่ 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 ตัวใหญ่ทุกท่าน โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ นู่นตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ โอ้ อันนี้ก็ใช่ อันนู้นก็ใช่ โอ้โห เพียบเลย โอ้โห วิ่ง โอ้โห นู่นอีก เดี๋ยวต้องกลับไปเอารถจักรยานเก็บก่อน เดินเอาดีกว่า ขี่รถแล้วมันไม่ได้เลยแบบนี้ อุ้ย ไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ กบเพียบเลย ดู วิ่งแล้ว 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 จอดไหม โอ้ เดี๋ยวกลับไปเอารถจักรยานเก็บก่อนทุกท่าน เดี๋ยวรถมอไซค์เขาชน โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย หนักแล้ว เดี๋ยวกลับไปเอาจักรยานไปเก็บก่อน เดินเอาดีกว่า เพราะว่ามันเยอะมากเลย เต็มถนนเลยทุกท่าน โอ้ เยอะมากเลยนะ โอ้ เต็มเลยทุกท่าน เนี่ยเราเดินไปเดินมาเนี่ยมันออกมาอีกนะ นี่เห็นไหม ออกมาอีกนี่ นี่เรียบร้อยทุกท่าน ได้ โอ้ เยอะเลย เพียบเลย อู้ นู่นไง ออกมาอีกแล้ว เห็นไหมนะ นั่น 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 นี่ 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 ทุกท่าน นี่ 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 อยู่ข้างป่าเลย เรียบร้อย เรียบร้อยทุกท่าน นี่ นี่ ออกมาอีกแล้วนี่ นี่ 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 ทุกท่าน เรียบร้อย โอ้ นู่น ในน้ำก็มี ในน้ำก็มีทุกท่าน แต่ว่าไม่เอา มันเอาลำบากเกิน นี่ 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 ออกมาอีกแล้วนี่ เดินไปเดินมาก็ได้แล้วนี่ มันออกเว้ย ไปทุกท่าน โอ้ นู่นไง เดินไปเดินมาเห็นอีกแล้วนี่ โอ้ เพียบเลยตรงนี้ ปอด เยอะมากเลยทุกท่าน ดู โอ้ เพียบ โอ้ ไม่ต้องขี่แล้วมั้งรถนี่ ถ้าจะเยอะขนาดนี้นี่ เอารถเข้าไปเก็บก่อน ที่สิบ่ได้ขี่รถพี่น้องเอ้ย หลาย เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อนทุกท่าน เดินเอา ดูเพียบเลย โน่นมีแต่ตากบโน่น ปาโธ่ โอ้โห หน้าบ้านผมเลยทุกท่าน ตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อ้าว ไปแล้ว มันแล่นหนีแล้ว โอ้ นู่นน่ะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ นู่นอีกตัวหนึ่งทุกท่านนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ตัวใหญ่เลย โห นี่ตัวใหญ่ทุกท่าน จะได้มันไหม โอ้ ไม่ได้เว้ย มัวแต่ลีลา <laughs> โอ้ หลายเติบพี่น้องเอ้ย โธ่ เยอะมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อน ไม่ได้ทุกท่าน ขี่รถไม่ได้ มันอยู่ติดๆ กันเลย นู่นเขาออกแล้ว นี่ นี่จะมาดูนี่ ไปแป๊บเดียวนี่ เยอะมากเลย มันอยู่แบบติดๆ กันเลย เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไม่ทันเขา
โอ้โห ล็อกเยอะสิ
โอ้ เพียบเลย นี่ ตรงนี้เนี่ยเพียบเลย แบบอยู่แบบติดๆ กันเลย ค่อยๆ ไปก่อนนะ
ด้วยดิ ที่ใส่ไม่เอาไปเหรอ
เอาไป เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมไม่ได้เอา FC ไปด้วยนะ พอรีบนะท่าน